สวัสดีค่ะ เจอกันกับพี่เล็กพาลุยนะคะ วันนี้ก็พี่เล็กพามาเที่ยวหาดใหญ่ค่ะ ถึงสนามบินแล้วนะคะ มันจะมีที่สนามบินอ่ะ มันจะมีร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านลูกชิ้น ขึ้นชื่อมากเลยค่ะ ใครมาก็ต้องลองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านไหนนะคะ
ไม่ต้องพูดก็ได้
นี่ไงที่เรามาเนี่ยนี่ไง ลูกชิ้นเมนเดค่ะ น่ารับประทานไหมคะ ก็ได้สั่งมาแล้วหนึ่งชุด เพื่อประเดิมเลยค่ะจากโรงเครื่องนะคะแต่ลองชิมให้ดู โอ้โห เนื้อมันเด้ง เด้งมากเลยนะคะ ลองแล้วนะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับพี่เล็กพาลุยนะคะ วันนี้ก็พี่เล็กพามาเที่ยวหาดใหญ่ค่ะ ถึงสนามบินแล้วนะคะ มันจะมีที่สนามบินอ่ะ มันจะมีร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านลูกชิ้น ขึ้นชื่อมากเลยค่ะ ใครมาก็ต้องลองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านไหนนะคะ
ไม่ต้องพูดก็ได้
นี่ไงที่เรามาเนี่ยนี่ไง ลูกชิ้นเมนเดค่ะ น่ารับประทานไหมคะ ก็ได้สั่งมาแล้วหนึ่งชุด เพื่อประเดิมเลยค่ะจากโรงเครื่องนะคะแต่ลองชิมให้ดู โอ้โห เนื้อมันเด้ง เด้งมากเลยนะคะ ลองแล้วนะ